วันนี้เราจะมาทำเนื้อปลาเผาที่เรากินเหลือ เราก็แกะเอาแต่เนื้อมัน แกะเอาแต่เนื้อมันมา ก็เอามาต้มน้ำปลาร้า อันนี้หนึ่งเมนู ต้มน้ำปลาร้าแล้วก็เอาเนื้อลงไปใส่ ให้มันเดือด เดี๋ยวเราจะมาตำน้ำพริก เรามาตำน้ำพริกกันตำน้ำพริกที่เราเอาไปคั่วหอมกระเทียมเรียบร้อยเราก็มาตำให้ละเอียด แล้วก็ตักปลาใส่ ปลาที่เราต้ม ปลาเผาที่เราต้มอุ้ยอืมเสร็จแล้วก็ตำเยอะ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 ตำให้มันละเอียดทำให้มันเข้ากันเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำปลาลงไป อยากให้นัวขนาดไหนก็ใส่ลงไปนัวขนาดไหนเสร็จแล้วก็คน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 จะเอาข้นหรือจะเอาน้ำขนาดไหนใส่ผงนัวลงไปโอ้แซ่บนัวโรยต้นหอมผักชีลงไปแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยข้าวเหนียวร้อนๆกินได้เลยจ้า